วันนี้นะคะเรามาเอาใจสายอยากลีนไขมันอยากลดไขมันค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครลีนไขมันเป็นประจำลดไขมันเป็นประจำนะคะ จะพลาดเซตนี้ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เรามาคืนกำไรให้ลูกค้า สามพัน กว่าบาทเลยค่ะทุกคน จะบอกว่าตอนนี้นะคะ กระแสแรงมากๆ แล้วก็มีแต่คนติดใจโปรตีนของเรามากๆเลยค่ะ นี่โปรตีนเจลลี่นะคะ เจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยรสลิ้นจี่รสใหม่ล่าสุดเรามีสองรสนะลิ้นจี่กับสตรอเบอรี่ค่ะ เลือกได้เลยว่าจะเอารสไหนนะคะ ปกติเซตนี้นะคะ เฉพาะ Lean Life นะคะ สี่ กล่องราคา สามพันห้าร้อยหกสิบ บาทค่ะ วันนี้นะคะจ่าย สามพันห้าร้อยหกสิบ บาท เราแถมเพอร์ลีนค่ะ เพอร์ลีนแบบชงนะคะโอ้ยจะล่วง เพอร์ลีนแบบชงนะคะ ให้อีก สาม กล่องเลยค่ะ มูลค่า สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ สอง เซตนี้เกือบ แปดพัน คุณจ่ายแค่ สามพันห้าร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นทานไปเลยค่ะ เกือบ สอง เดือน บอกเลยนะคะว่าถ้าอยากลีนไขมัน อยากลดไขมัน อยากลดส่วนเกิน เราก็ต้องสร้างมวลกล้ามเนื้อ เอาโปรตีนของเราไปสร้างมวลกล้ามเนื้อนะคะ ยังไงก็ได้ผลค่ะ